รถนายกนะ
เจ็ดล้าน
เชิญครับ
เอาเรื่อง เอาเรื่องน้ำท่วมก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้เนี่ยเห็นท่านนายกรัฐมนตรีได้คุยกับอ่ารัฐมนตรีแล้วก็รองอธิบดีเรื่องกรมชลไหม
เรื่อง เรื่องน้ำท่วมน้ำจากเหนือจากแพร่ลงมาลำน้ำยมนะครับ ไป ที่มายังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับณเวลานี้ถามว่าสถานการณ์เอาอยู่ไหมเอาอยู่ครับ แล้วก็น้ำในเขตอำเภอเมืองเอาอยู่ไหมเอาอยู่ยังไม่ท่วมนะครับ
อย่างสุโขทัยที่มวลน้ำที่เห็นล่าสุดก็คือ
มวลน้ำที่เราเป็นห่วงว่ามันจะมาประมาณเวลาแปดโมงเช้า
วันนี้
นะครับเวลาแปดโมงเช้าที่ผ่านมาจนถึงทุกวันถึงเวลานี้เรายังเอาอยู่
อ่า
ครับ
อย่างในตัวเมืองสุโขทัยตอนนี้มันเริ่มที่
ยังยัง เอ่อมั่นมั่นใจว่ายังเอาอยู่นะครับ
แนวกั้นน้ำ อ่าท่านนายก
มีพื้นที่อะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ก็ระมัดระวังถ้าถ้าพายุฝนมาอีกรอบก็ต้องแก้ไขตอนนี้ณเวลานี้มวลน้ำที่มาจากเหนือยังเอาอยู่
นายกได้สั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ต้องท่านก็สั่งการความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดภาคกลางไอ้ภาคเหนือตอนล่างนะครับ ก็พยายามกระจายน้ำสู่ ลำน้ำสาขาทั้งหมดแล้วก็ไปกักเก็บในอ่างหรือว่าแหล่งน้ำที่ยังไม่เต็มให้หมดนะครับในเวลานี้
อย่างสุโขทัยตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำ โดยตรงเลยในในตัวเมือง
มวลน้ำมาจากมาจาก แม่มอกลำปางมวลน้ำมาจาก วังชิ้นแพร่นะครับซึ่งตอนนี้มาถึงที่ที่สวรรคโลกแล้วถามว่าเอาอยู่ไหมยังเอาอยู่
ท่านจีค่ะมีรายงานเรื่องพืชผลการเกษตรหรือ เอ่อที่ได้รับความเสียหายณขณะนี้เนี่ยตัวเลขนี่ประเมินการเท่าไหร่คะหรือว่ายังรอ
ตัวตัวเลขผมตัวเลขผมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเกษตรจังหวัดนะครับให้สำรวจโดยด่วนนะครับ
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยอะค่ะ
เห็นท่านนายกมีข้อห่วงใยในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยอ่ามีเรื่องของน้ำด้วยที่อาจจะอ่าตรงนี้จะท่วมตรงนั้นอาจจะขาดแคลนอะไรอย่างนี้
อืม
ก็วันนี้ที่มาประชุมวันนี้ก็เรื่องของภาคอุตสาหกรรมนะครับในเขตพื้นที่ อี ซี ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง นะครับซึ่งกรมชลประทานถือว่าเป็นเป็นแม่งานในการแก้ปัญหาตรงนี้ เราก็จะพยายามทำงานภาคร่วมกับภาคเอกชนที่ท่านวันนี้ภาคเอกชนมาหารือว่าจะแก้ไข หรือมีมาตรการยังไงที่เพิ่มความมั่นใจกับนักลงทุนว่าเราจะไม่มีปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องน้ำจาก
ตอนนี้ในพื้นที่ อี อี ซี เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อณเวลานี้ถามว่าเราสามารถเราเรามีเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนแล้ว มั่นใจว่าทำได้นะครับซึ่งเราจะเพิ่มเพิ่มศักยภาพในการผลิตน้ำมากกว่านี้รองรับการเปิดตัวมากกว่านี้ของอุตสาหกรรม
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเพิ่งจะบอกวันนี้ว่ายังไม่เห็นแผนชัดเจนเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาล
นะครับ ก็ท่านถึงเรียกประชุมวันนี้ครับ ที่ผ่านมามันไม่ได้คุยกันแบบบูรณาการนะ
อืม
นะครับ
เราเราวางกรอบยังไงบ้างคะ
วันวันนี้ท่านนายกท่านเรียก
จะออก
กรมทรัพย์โดยกรมกรมทรัพยากรน้ำน้ำบาดาล
ค่ะ
และกรมทรัพย์น้ำของกระทรวงทรัพย์และกรมชลประทาน มาวางแผนบูรณาการพร้อมกับเดี๋ยวผมจะเชิญหนังสือเชิญ East Water แล้วก็บริษัทวงสยามมาหารือระบบน้ำส่งต้องทำงานแบบบูรณาการไม่ใช่ว่า ใครเป็นเจ้าของคิดจะส่งก็ส่งคิดจะหยุดก็หยุดไม่ได้ตอนนี้ต้องทำงานแบบบูรณาการ
และระหว่างสองสองบริษัทมันเคลียร์ปัญหาจบหรือยัง
สัปดาห์นี้น่าจะเห็น
เดี๋ยวท่านนายกท่านท่านสั่งการแล้วจะให้มีดำริท่านนายกเป็นประธานในการจัดการเรื่องนี้แล้วก็ให้กรมชลประทานโดยกระทรวงเกษตรกรเป็นแม่งานในการดูแลเรื่องนี้มันต้องมีเจ้าภาพในการกำกับดูแลไม่งั้นจะแก้ไม่ได้
จะจะชัดเจนเมื่อไหร่คะสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า
อันนี้อาทิตย์หน้านัดประชุมต่อเรื่องนี้นะครับ
สัปดาห์หน้าน่าจะเห็นแผน
วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์หน้าครับ
วันจันทร์ประชุม
มันไม่ยึดตามข้อกฎหมายใช่ไหมว่าจะเลือก ใครเลือกบริษัทไหน
ไม่ไม่ครับณเวลานี้วงสลาวงสยามเขาก็มีท่อน้ำของอยู่แล้วอีสต์วอเตอร์ก็มีน้ำเขาอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีเจ้าภาพในการเป็น เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านในการจัดการเรื่องนี้ตอนนี้ใครมันต่างคนต่างทำไม่มีบูรณาการกัน
คือใช้คำว่าน้ำมีแต่ขาดเจ้าภาพได้ไหมคะ
ประมาณนั้นไม่ใช่ขาดเจ้าภาพคือที่ผ่านมาไม่บูรณาการกันต่างคนต่างทำ นะครับ
คือทำไมมันถึงต่างคนต่างทำคะอย่างรอยต่อรัฐบาล
เราไม่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานรัฐบาลที่แล้วนะครับ
ไอ้สองหน่วยงานไอ้สองบริษัทนี้ก็จะได้สัมปทานน้ำเหมือนกันใช่ไหม
ก็อย่าลืมว่ากรมชลประทานเป็นหน่วยงานที่จำหน่ายน้ำให้คุณถ้าคุณมีปัญหาก็ก็ต้อง
ก็คือก็คือมั่นใจว่าในส่วนของกรมชลประทานที่ท่านดูแลเนี่ยมันจะอ่าหลังจากนี้ที่มีการบูรณาการงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาทั้งวิกฤตน้ำหรือว่าน้ำขาดน้ำอะไรอย่าง
จันทร์หน้าที่ประชุมจะตกลงกันได้
คือปริมาณน้ำใช้ในภาคตะวันออกนะครับทั้งตั้งแต่แปดริ้วจนถึงตราดเนี่ยเรื่องภาคการเกษตรอุปโภคบริโภคเราต้องทำคู่กันไปขณะเดียวกันจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองนะครับเป็นพื้นที่
นี้
อี ซี เนี่ยมันจะต้องเตรียมน้ำสำรองไว้จากภาคอุตสาหกรรม
วันจันทร์นี้จะ
นะครับที่ผ่านมามันไม่คุยกัน ต่างคนต่างทำนะครับ
วันจันทร์ที่เชิญมาคุยนี่จะตกลงกันได้ใช่ไหมคะ
วันวันจันทร์นี้มีการประชุมกันต่อ
ก็คือจะตกลงกันได้ว่าเอกชน
เดี๋ยวก่อนถึงวันจันทร์ผมต้องทำการบ้าน
วันนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะต่างคนต่างทำน่ะ
มัน
มันต้องเลิกนะครับ
จะจะจะมีเรียกเอกชนทั้งสองบริษัทมา
มัน
มาเลยไหมวันจันทร์
คุยด้วยใช่ไหม
ผมจะเรียกก่อนถึงวันจันทร์
ก็คือจะเรียกวงสยามกับ
เรียกก่อนคือวันจันทร์
East Water มาหารือ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตรงนี้มันติดขัดเรื่องอ่าระบบท่อระบอ่าท่อส่งน้ำหรือเปล่าคะ
คือระบบท่อทางส่งน้ำต่างฝ่ายต่างก็มีเป็นของตัวเองแต่ไม่ได้คุยกันนะครับ
ค่ะ
แนวทางให้เขาตกลงตกลงกันนี่คือจะยัง
เดี๋ยวผมจะเรียกมาหารือกันก่อน
วันไหนคะ
แต่ยังไม่มีตัวตุ๊กตาว่าจะตกลงยังไง
ก็ต้องก็ต้องถามเจ้าตัวก่อนว่ามีปัญหาอะไรกันที่ผ่านมา
ดูแล้วก็จะทำงานร่วมกันได้ทั้ง
แต่มันต้องทำกันได้เลยครับ
แต่วงสยามเขาเป็นผู้สัญญากับทางกรม
ที่มือถือถอยหลังให้ผมนิดนึงครับ
มันกรมกรม กรมธนารักษ์ก็ต้องก็ก็บริษัทต้องมาคุยกับผมก่อนต้องมาคุยกับกรมชลก่อนนะครับเพราะกรมชลเป็นผู้จำหน่ายน้ำให้นะครับ
คือตอนนี้ท่านนายกก็คือให้ อะไรธนัทให้ดูเรื่องนี้เลยให้อำนาจเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
คือ คือท่านท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยเราต้องคุยกันนะครับ
อืม
ครับ
มันมัน
เรียกก่อนวันจันทร์แล้ววันจันทร์นี่คือเอกชนยังไปไหมคะ
มันจะมา
คือวันนี้มีภาคเอกชนมานั่งฟังด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นการสะท้อนปัญหาของภาคเอกชนเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นกับนักลงทุน
แต่ตอนตอนสองสองบริษัทที่บอกว่าจะคุยด้วยอะค่ะคือคุยก่อนวันจันทร์แล้ววัน
นะครับ คุยก่อนวันจันทร์อาจ
รัฐ รัฐมนตรีจะเรียกคุยวันไหนอะคะ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ฮะเดี๋ยว
พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้
ให้ประสานอยู่ครับ
แล้วมันจะคือเอาข้อสรุปไปคุยกับใน part ของกระทรวง
เอาข้อสรุปมาคุยกับภาคเอกชนก่อนที่จะมีการประชุมวันจันทร์
มันต้องรอคำสั่งศาลไหมคะ เพราะว่ามันเหมือนมันจะติดคดีความกันอยู่อะค่ะ
ผมไม่รู้มีคดีอะไรแต่ต้องมาคุยก่อน
นอกรอบก่อน
โอเคนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ถามเรื่องการซื้อตำแหน่งในกรมชลเหรอ
มีไหมคะ จะไปสะสางยังไงคะ
คือคือผมก็เห็นในสื่อวันนี้ว่ามีพี่น้องกรมชลเดือดร้อนว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ในการแต่งตั้งผอ.สำนักที่ว่างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้ผมจะเขียนหนังสือเกษียณหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้นะไม่มีในยุคผมแน่นอน
อืม
แต่ยุคอื่นผมไม่พูดแต่ถ้าตรวจสอบว่าผิดเอาดำเนินคดีทันที นะครับ
แล้วณขณะนี้ก็คือยังให้ปฏิบัติงานตามปกติ
คือเนื่องจากผอ.สำนักยังไม่มีการแต่งตั้งนะครับมันเป็นการ มันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมของกรมชลประทานจะตีฆ้องร้องป่าวก่อนว่าจะมีการรับซื้อเสียงกันนะรับซื้อตำแหน่งกันนะแต่ไม่ต้องไม่มีในยุคผมนะฮะ
แต่กระทรวงเกษตรก็ดูหลายกรมเหมือนกัน อาจจะมีกรมอื่นด้วยไหมคะที่รับ
ไม่รู้ว่าใครใครทำนะรับผิดชอบแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมผมจะกลับไปเขียนหนังสือ จะไม่คุย แต่เรื่อง
มีแต่เรื่องเรื่องนอกเรื่องเรื่องงานในงานงานในงานนอกค่ะท่านอาจารย์
จะไป
<laughs>